การศึกษาเดี๋ยวนี้ไม่มีกำลังไม่มีความสามารถที่จะดึงยุวชนออกมาเสียจากความหลอกลวงของเนื้อหนังคือวัตถุนิยม นี่คือปัญหาที่เหลืออยู่สำหรับการศึกษา รวมความว่า เราไม่สามารถจะทำคนให้เป็นมนุษย์ หรือเป็นสุภาพบุรุษ ที่ประกอบอยู่ด้วยคุณธรรม การศึกษามา ล่มละลาย มาล่มเหลวลงที่ตรงนี้ โลกนี้จึงไม่มีสันติภาพ เมื่อใดการศึกษาทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างถูกต้อง ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของคนแล้ว เราจะมีสุภาพบุรุษเต็มไปทั้งโลกไม่มีอันธพาล คนรวยก็ไม่เห็นแก่ตัวคนจนก็ไม่เห็นแก่ตัว นั่นอยู่กันได้ อย่างสงบสุขไม่ต้องต่อสู้ฟาดฟันกันระหว่างคนจนกับคนมั่งมีซึ่งล้วนแต่มีความเห็นแก่ตัว เพราะการศึกษามันไม่ถูกต้องนั่นเอง ขอให้สนใจ สิ่งที่เรียกว่าการศึกษามีอธิบายดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่า คือสิ่งที่จะทำชีวิตให้ก้าวหน้าอย่างถูกต้อง เพื่อมนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับ แต่ในทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา เพราะนั้นการศึกษา มันจึงเป็นการสร้างโลกมนุษย์ อย่างที่เป็นอริยมนุษย์เป็นอารยชน ไม่มีปัญหา และไม่มีความเดือดร้อนเป็นทุกข์ทั้งแก่ตนเอง และ แก่สังคมด้วย เรียกว่าการศึกษานี้ สร้างบุคคล และสร้างสังคม ให้ถูกต้อง พร้อมกันไปในตัว เนี่ยอาตมาได้พูดถึงเรื่อง อะไรเป็นอะไรในวันแรกนี้ โดยหัวข้อว่าการศึกษาคืออะไร แล้วก็ให้คำนิยามอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว และขอร้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กรุณาช่วยจำเอาไปด้วย เพื่อหมุนสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปอย่างถูกต้องตามคลองของการศึกษา ว่าการศึกษาคือสิ่งที่ทำชีวิตให้ก้าวหน้า อย่างถูกต้อง จนมนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับมนุษย์นั้นทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา การบรรยายสมควรแก่เวลาแล้วอาตมาขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้